พาไปเจอร้านหาบเขามีโอเอ๋วตอนนี้มีขนมไข่สงขลารสกาแฟด้วยตอนนี้หาบเขา
แถม ตอน
X กับร้านรูท
ทั้งตัวขนมไข่สงขลาแล้วก็เครื่องดื่ม
แก้วแรกพาลองสั่งมาเป็นเลมอนเนดน้ำตาลโตนด
ตัวเนี้ยเขาจะใช้น้ำตาลโตนดผสมกับโซดา
ตามด้วยน้ำเลมอนคั้นสด
ก้นแก้วจะมีโอเอ๋วให้เคี้ยว
ใครติดใจเขามีเป็นขวดขายด้วย
ส่วนอีกแก้วมาสั่งเป็นชาไทยโอเอ๋ว
ได้มาแล้วเครื่องดื่มสองแก้วเครื่องดื่มตัวขนมไข่สงขลาเขาก็
นอกจาก
X กับรูทเหมือนกัน จะเป็นขนมไข่สงขลาที่ผสมกับกาแฟ ตอนทำบอกเลยว่าหอมมากแป้งขนมไข่สงขลาจะเป็นดั้งเดิมของที่ร้านเลยนะกับส่วนผสมลับของทางร้านรูทตรงกลางบีบเป็นไส้เนยแบบฉ่ำๆเหมือนเดิม
ตัว ผสม
รอแป๊บเดียวได้กินแบบร้อนๆเลยพอบอกเลยว่าจะหอมกาแฟสุดๆ
ลากัด
บวกกับด้านในจะฉ่ำเนย
ส่วน dip ก็จะมีทั้งหมดสามตัว
บอกเลยเข้มข้นทุกตัว
นี่จิ้ม dip กาแฟกานา
อย่าลืมคลุกกับ dip crumble กาแฟนะเข้าไปพร้อมกันบอกเลยหอมเข้มกาแฟด้วย
กิน กรุบ
crumble อร่อยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยเลยอยากให้ทุกคนได้ลอง
แนะนำให้กินคู่กับชาไทยโอเอ๋วอันเนี้ยเข้ากันมาก ตัวนี้คือหอมชาแต่ไม่หวานเลยมากินคู่กับ
เอา
dip กับขนมไข่นะเข้ากัน ส่วนอีกตัวเป็น dip นมข้น homemade กินคู่กับ crumble กาแฟ
อันเนี้ยอร่อยอ่ะทุกคน
dip นมข้นพาชอบกินคู่กับเลมอนเนดน้ำตาลโตนด
เพราะว่าเข้ากัน
การตัดเลี่ยนที่หวานหอมน้ำตาลโตนดที่สำคัญซ่าสดและยิ่งก้นแก้วมีโอเอ๋วนุ่มๆให้เคี้ยวเลยนุ่มๆเด้งๆอร่อยฟินมาก
ที่ดี เปรี้ยวเลมอน ชื่น บอก เดี๋ยวไว้รอบหน้าพาจะมาลองโอเลี้ยงโอเอ๋ว
เห็นคนสั่งกันเยอะเลยน่ากินมากเครื่องดื่มแบบแก้วมีแค่
ตัว
flagship store บรรทัดทองนะที่หน้าร้านได้ขนมไข่กับน้ำแบบขวด
มา เลย กดสั่งผ่าน Grab ได้นะ
ไปลองกันที่ร้านฮา